สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะมาบอกวิธีการปลูกบวบหอมในกระถางนะคะ บวบหอมนี้ ส่วนมากเขาก็จะปลูกลงดินนะคะ แต่ว่าแม่มะลิซ้อนไม่มีพื้นที่ ก็จะใช้ด้วยวิธีการปลูกในกระถาง จะมี2ตอนนะคะ นี่ตอนแรกจะปลูกในกระถางนะคะ ก่อนปลูกต้องเตรียมดินก่อนนะคะ ดินนี้ก็จะ เป็นดิน1ส่วน ดินร่วน1ส่วน แล้วก็ผสมเปลือกไข่นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เปลือกไข่ อันนี้แม่มะลิซ้อนมีก็ใส่ลงไป ดินร่วน1ส่วน แกลบหมัก2แกลบที่เราหมักในน้ำมูลสัตว์นี้ประมาณ2อาทิตย์อีก1ส่วนนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยคอกอีก 0.5 ส่วนนะคะ คลุกเคล้าผสมกันนะคะ แล้วก็ค่อยเอาใส่กระถาง แล้วก็ค่อยเอาดินที่เราผสมปรุงแล้วใส่กระถางนะคะ ก่อนที่จะใส่กระถางก้นกระถางก็ต้องวางก้อนอิฐก้อนกรวดก้อนหินที่เหมือนแม่มะลิซ้อนเคยทำให้ดูนะคะ เพื่อเป็นการระบายน้ำแล้วก็เอาดินใส่ให้เต็มนะคะ ให้เหลือขอบปากกระถางประมาณ 1-2 นิ้วเพื่อไว้รดน้ำนะคะ แม่มะลิซ้อนเตรียมดินใส่กระถางเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดบวบนะคะ เมล็ดบวบหอมที่แม่มะลิซ้อนเอาออกจากฝักนะคะ นี่ฝักของบวบหอม บวบหอมฝักนี้2ฝักนี้นะคะ น่าจะ3ปีแล้ว แม่มะลิซ้อนไม่ได้เคาะเมล็ดออกจากฝัก แช่ตู้เย็นสักทีนะคะ ถ้าแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย อายุเขาก็แช่ถ้าแช่ช่องธรรมดาอายุเขาก็อยู่ได้ประมาณ10ปีนะคะ เมล็ดบวบ แม่มะลิซ้อนไม่ได้เคาะออกมาสักทีเห็นไหมคะ เก่าหมดแล้วเนี่ย ก็จะเคาะออกมานะคะ อัตราการงอกก็คงไม่สูงเท่าไหร่ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนเก็บฝักบวบ2ฝักนี้ไว้ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ เมล็ดบวบก็ยังคงสภาพดีอยู่นะคะ แม่มะลิซ้อนจะปลูกบริเวณนี้ ปลูกในกระถางที่เอาดินใส่ไว้แล้ว นะคะ นี่เป็นกระถางดินนะคะ เนี่ย เป็นกระถางดินที่แม่มะลิซ้อนแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ คือตั้งใจปลูกตรงนี้แล้วก็จะให้เขาเลื้อยขึ้นชั้นวางผักนี้แหละค่ะ อันนี้ชั้นวางผักปลูกกะหล่ำปีไว้ กว่าบวบจะโตแล้วก็เป็นลูกกะหล่ำปลีก็น่าจะกินหมดแล้วนะคะกะหล่ำปลีแม่มะลิซ้อนปลูกเยอะมากนะคะ กุ้งคงกินไปถึงจุดหน้าหนาวของปีนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นฟักทองที่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้ ก็จะให้เขาเลื้อยขึ้นชั้นวางผักเช่นกันค่ะ ชั้นวางผักของแม่มะลิซ้อนเป็นชั้นเหล็กนะคะ จะมีทั้งหมด3ชั้น นี่ก็จะปลูกฟักทองนะคะ ฟักทองก็เริ่มเลื้อยแล้วนี่เลื้อยขึ้นชั้นบนชั้นที่3นะคะ ใบและยอดฟักทองนะคะ จะ เหี่ยวเฉานะคะ เพราะว่าโดนแดดแดดจัดมากวันนี้ เดี๋ยวรดน้ำเขาก็จะฟื้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใบฟักทองแม่มะลิซ้อนเฉาหมดเลย เดี๋ยวรดน้ำเขาก็จะฟื้นขึ้นมา บวบหอมก็เหมือนกันนะคะ บวบหอมถ้าปลูกก็จะบังคับให้เถาให้เครือของเขาเลื้อยขึ้นบนชั้นวางผักนี้ล่ะค่ะ เป็นชั้นที่ใหญ่ สูงประมาณ3เมตร แล้วก็กว้างประมาณ 3-4 เมตรนะคะ นี่จะเป็นดินที่แม่มะลิซ้อนเตรียมไว้ แม่มะลิซ้อนจะปลูกประมาณ3กระถางนะคะ จะปลูกบริเวณนี้ อีก1กระถางก็จะใส่เมล็ดเยอะหน่อยนะคะ ใส่เมล็ดเยอะหน่อย ใส่เมล็ดก็ประมาณ 5-6 เมล็ดแล้วก็กลบ ก็จะปลูกให้ ปลูกในดินนะคะ ให้ลึกประมาณครึ่งถึง1เซนติเมตร แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำ แม่มะลิซ้อนจะปลูกทั้งหมด3กระถางนะคะ จะปลูกบนชั้นวางผักด้วยชั้นที่1นะคะ อีก1กระถาง นี่ เป็นดินที่อยู่บนชั้นวางผักชั้นที่1นี้ชั้นที่2นะคะ ก็จะปลูกประมาณ 5-6 เมล็ดนะคะ เพราะว่าอัตราการงอกของเขาน่าจะประมาณ 2-3 เมล็ด เพราะว่าเมล็ดบวบหอมนี้ประมาณ 3-4 ปีแล้วอัตราการงอกจะต่ำนะคะ ก็จิ้มลงไปลึกประมาณ1ถึงครึ่งเซนติเมตรนะคะ ลึกประมาณ1ถึงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็รดน้ำ พอเขางอกเขาก็จะเลื้อยขึ้นกระถาง นี่หลังจากปลูกไปแล้วนะคะ ประมาณ1อาทิตย์งอกแล้ว กระถางนี้งอก2ต้นนะคะ งอก2ต้น งอก2ต้น เพราะว่าเมล็ดค่อนข้างที่จะมีอายุนาน ก็จะงอกต่ำหน่อยนะคะ ถ้างอกแล้ว ก็จะให้เขาเลื้อย ขึ้นบนชั้นวางของนี่แหละค่ะ เอ้ยชั้นวางผักไม่ใช่ชั้นวางของพูดผิดขอโทษทีนะคะ นี่กระถางนี้งอก3ต้นค่ะ3เมล็ดงอก3เมล็ด อันนี้ก็จะให้เขาเลื้อยขึ้นชั้น2ชั้น3บังคับเถาให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะ อันนี้เป็นกระหล่ำปลี นี่หลังจากปลูกไปแล้วประมาณ2 อาทิตย์นะคะ เนี่ยต้นก็จะโตแล้ว อันนี้เป็นต้นที่อยู่ด้านนอกนะคะ ด้านนอกรั้ว เป็นกระถางที่อยู่ด้านนอกรั้ว ทราบวิธีการปลูกบวบหอมในกระถางแล้วนะคะ อันนี้เป็นตอนที่1นะคะ เดี๋ยวตอนที่2ถ้าเขาออกลูกแม่มะลิซ้อนนะคะ เขาติดลูก แม่มะลิซ้อนก็จะถ่ายคลิปเป็นตอนที่2นะคะ แล้วรอติดตามการปลูกบวบหอมตอนที่2ของแม่มะลิซ้อนนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน หากชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ